ตวงเลยอะไร
เดี๋ยวเราจะชิมฝีมือนอกจากจุแล้ว
ครับ เรียบร้อย
ให้น้อง น้องเข้มแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่ง ว่าแล้ว ปกติบ่พลาดมาพลาดมือนี่ละ
ไม่มีใครตกแบบนี้นะ คลิปแรกที่ตกตรงนี้
ตวงเลยอะไร
เดี๋ยวเราจะชิมฝีมือนอกจากจุแล้ว
ครับ เรียบร้อย
ให้น้อง น้องเข้มแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่ง ว่าแล้ว แม่ง ว่าแล้ว ปกติบ่พลาดมาพลาดมือนี่ละ
ไม่มีใครตกแบบนี้นะ คลิปแรกที่ตกตรงนี้